แม่
เออ
เออ
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้แม่ใกล้
สั่นแม่บอกแม่ก็สั่น
อ๋อ
พร้อม
มาเดี๋ยวเสียงดังให้
เดี๋ยวเสียงมันจะใช่แม่
อ่ะล่าสุดถอยป้ายแดงเลย
ค่ะ
ถูกหวยมาเหรอคะถอยป้ายแดง
ล่าสุด
อ๋อ เออไม่ได้ถูกหวยแล้วถอยป้ายแดงเพราะว่าก็เป็นการสร้างหนี้ใหม่ของบ้านค่ะ คันเก่าผู้ใช้มา8 ปีแล้ว แล้วเขาก็เริ่มแบบ มีอะไรตามระยะของ
สึกหรอ
งอแงเหรอคะ
เขา ก็ไม่ได้งองแงมาก แต่ว่าก็ปรึกษากันในครอบครัวว่ามันเป็นรถทำมาหากินแล้วพวกวิ่งงานทั้งวันไง มันก็ควรจะมีอะไรให้แบบว่าให้ตัวเองเป็นของขวัญแล้วก็ให้ลูกๆได้นั่งสบาย ก็เลยตัดสินใจแบบว่าเออซื้อแล้วกัน แล้วก็บังเอิญได้คุยกับแพท แพทก็ออกที่เดียวกัน
อ่
ใช
แล้วก็เล
่
า
ยแพทไปถามหลาย ๆ เจ้าอ่ะเขาไม่มีรถอยู่ในประเทศไทยกันเลยนะตอนนี้หายาก แพทบอกพี่ผู้จะเอาหรือเปล่าแพทก็เพิ่งออกมา
อืม
แพทก็เพิ่งลงรูปเหมือนกันว่าให้เลสซิ่งใช่ไหมเราก็เลยปรึกษาไปปรึกษามาไม่ถึง
เออ ค่ะ
15 วันได้รถเลยจ้ะ
โอ้
เอาไวมาก
ไหวมาก
คือก็หาหมุนเงินดาวแทบไม่ทันอ่ะ
เอ้า
ตกกระจายหมดเลย
เขาไปเมากันว่าแม่ซื้อเงินสดนะ
เออ
เงินสดจ่ายเต็ม
สา ธุ
สดไหมคะพี่
<laughs>
คันต่อไปจะเป็นเงินสดค่ะ
เออ
เพราะว่า
รอถูกเนี่ยกองสลากพลัดเนี่ยแหละค่ะ
แต่อันนี้คือผ่อนกรอดเพื่อให้ลูก
ก็อาศัยดาวเยอะหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ผ่อนให้น้อยหน่อย
อ่า
ปีเดียวหมดมั้ย
แต่ว่า ปีเดียวหมดไหมไม่หมดค่ะหลายปีอยู่ค่ะ
อืม
แต่ก็เป็นแรงบันดาลใจแหละเพราะว่ากะว่าถ้าคันนี้หมดอะไรเงี้ยเราก็มองไปมองในโชว์รูมเขาไว้แล้วก็ไปลูบๆเขาไว้ว่าคันต่อไปมาอยู่กับแม่นะลูกอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ
คิดตั้งเป้าเอาไว้แหละจะได้มี
เชิญชวนไว้แล้ว
แรงบันดาลใจ
นั่งสบายไหมคะ
อืม
เชิญชวนไว้นั่งสบายค่ะหลับตลอด แต่ก็โชคดีว่าพอได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกอ่ะเป็นช่วงปิดเทอมแล้วเขาก็จะตามแม่มาทำงาน
ค่ะ อ่า
สบายลูก
โอ้รู้ได้เอง
เอนกินนมนอนดูการ์ตูนสบายเลย
ป้ายแดงให้โชคยังครับ
7740 ค่ะ
รอรออยู่นะคะวันนี้เหรอแม่
อันนี้บอกเล่าหรือว่ายังไง
บอกกับทุกคนเพราะว่าเวลาบอกโชคกับคนอื่นจะถูกแต่ตัวเองอะไม่ค่อยเพราะว่า
อ๋อ
อะไรนะจบไปก่อน
ซอยไม่ค่อยเป็น เขาเรียกอะไรนะตอน
ซอย
ซอยเลข
นั้นมี คืองวดที่แล้วว่ามีไข่ไก่ไก่มาไข่หน้าบ้าน
ค่ะ
อ่า
ก็ไปบอกทะเบียนบ้านเขาคนที่เขาเล่นกันเป็นเขาก็ไปสลับไปสลับมาเขาก็
ก็ถูก อ๋อ
ได้ไอเราอะ
แต่ตัวพี่พูดตามไหมครับจะตามไหมสำหรับตัวเรา
สำหรับตัวเราเหรอมันออกไปแล้วสิ
อ่า
เราเป็นคนเล่นแบบตรงๆอะสมมติบ้านเลขที่แบบ
อืม
39/30 ผู้ก็เล่น 39 กับ 30 แทนที่สลับไปสลับมาได้ 93 093 ไปอีกถ้าเล่นนะ
อ๋อ ไม่ 93 อืม
อ่ะแล้วทะเบียนรถ
ทะเบียนรถรอบนี้วางระบบยังไง
จะเฝ้าไหม
ต้องให้ผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของการซอยเลข
อ่า
จริงๆซึ่งก็ไม่ใช่ใครอื่น
ค่ะ
ผู้จัดการดิฉันเอง
<laughs> คุณแปม
คุณแปมเนี่ยถูกบ่อยมากก็เลยต้องถามว่าเอาแล้วเราอย่างเงี้ยต้องยังไง77แล้วยังไงต่อต้อง 74 แล้วยังไงอีก
เออ 7 4 7 0
เป็นเราซื้อเราก็ซื้อ740จบ
ไม่
เออ
มันไม่จบมันไม่จบ
ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะถ้าคนเล่นอาจจะรู้ว่าไม่ได้ก็เดี๋ยวต้องปรึกษาละ
<laughs> อ่า
งวดนี้ต้องปรึกษา
อ่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะคว้าทันหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรีบเข้าไปกดคลิกหน่อย
เออ
ปีใหม่จะพาที่บ้านไปไหนไหมคะ
อ่ะแต่ พี่มันพาที่บ้านไปไหนครับชมพู่
ปีใหม่บาร์บีคิวหน้าบ้านเลยค่ะจริงๆ
รับงานนั่นเหรอแม่
ไม่ได้รับงานนะสิปีใหม่ไม่ได้รับงานแล้วก็อยากแบบไม่อยากไปรถติด
อืม
ก็เลยเหมือนคริสต์มาสที่ผ่านมาก็บาร์บีคิวหน้าบ้านเดี๋ยวปีใหม่ก็บาร์บีคิวหน้าบ้านสักทีเดียวเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวปีหน้า
อ่า อืม
อืมวางแผนไหมคะจะพักยาวบ้างไหมเราทำงานทั้งปีเลยอ่ะ
พักยาว อืม ทำงานให้แน่นค่ะ แล้วก็วางไว้ว่าจะพาเด็กๆไปใกล้ๆก่อน อย่างต่างจังหวัดเราก็ไปกันบ่อยใช่ไหมก็คืออยากพาไปโปรแกรมแรกเลยอยากไปเวียดนาม
อ่า
ก็สัก2 ชั่วโมงอะเนาะไม่เหนื่อยมาก แล้วก็ปลายปีอาจจะมีแบบพอดีเพื่อนๆย้ายไปอยู่ออสเตรเลียกันก็อาจจะมีแบบไปหากันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม โอเคนะ
แล้วกับเรื่องน้องล่ะครับ
น้องคนที่ 3
ตั้งใจว่าจะปิดอู่หรือว่ามีต่อครับ
ตอนแรกตั้งใจจะเปิดเร็วๆนี้เลยนะ
ค่ะ
จริงเหรอ
ฮะ
แต่พอจ่ายค่าเทอมคนโตไปป้าบ
เป็นไงครับความคิด
ปิดเลย
มันเยอะแค่ไหนพี่ปุ๊
ก็เวลาเราส่งลูกเรียนเราก็อยากให้ลูกได้ภาษาเนาะแต่เราก็ไม่เคยรู้เราไม่เคยเรียนโรงเรียนแบบนี้มาก่อนน่ะทั้งที่ทำการบ้านมาแล้วนะว่าเราจะไม่เอาแพงเวอร์ขนาดที่ครอบครัวเราไม่ไหว
ค่ะ แต่
มันก็หนักอยู่นะ
อันนี้คือส่งลูกเรียนอินเตอร์เลยเหรอ
เป็นโรงเรียนอินเตอร์หรือสองภาษาคะ
ตอนนี้ทาราอยู่อินเตอร์ใช่แต่ก็ขยับต่อไปก็มี
ค่ะ
plan แล้วคนต่อไปก็2ภาษาก็พอมั้งอะไรอย่าง
อื
เดี๋ยวไม่เท่า
เงี้ย
ม
เทียมหรือเปล่า
ไม่หรอกก็ต้องแบบเรารู้สึกว่าสำหรับบ้านเรานะมันดีแหละแต่ผู้ก็รู้สึกว่าไว้อีกหน่อยเราค่อยหนักกว่านี้
ขยับไป
อ่
ดีไหม
อืม
า
เล็กๆก็ให้เขาแบบได้ความรู้เรื่องภาษาพื้นฐานแต่เราอาจจะไม่เราอาจจะแบบ มันหนักไปสำหรับเราไหมอะไรเงี้ย
อืม
มันกลัวว่าเราเป็นทุกข์อ่ะเราควรจะเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกำลังปรึกษากันอยู่ทีนี้ลูกคนที่3ก็เลยพักไว้ก่อน
อืม
อ๋อ
แล้วก็มาคิดว่าปีนี้มีอย่างที่บอกมีหมอดูเคยทักไว้ว่าธุรกิจที่ทำมันจะแบบดีมาก
ค่ะ อ่า
ก็เลยกำลังคุยว่าอ่ะถ้าดีมากอย่างที่เขาทักว่ามันแบบได้แบบหลายๆอย่างเงี้ยก็เปิดอู่อีกจ้ะ
โอ
ก็คืออันนี้แค่ปิดระบบแต่ยังไม่ได้ปิดถาวร
ก็อยาก้มี
ใช่ยังไม่ได้ปิดถาวร
ระบบ
เออ
สามารถเอากุญแจไปไขได้ตลอดเวลา
ชั่วคราว เออ
<laughs>
แต่ถ้าปีนี้ไม่ใช่แบบที่อย่างนั้นจริงๆก็ปิด
อ่า
ปิดถาวร
ถาวรแล้วค่ะ
ก็คือแค่แค่สอง
อ๋อ
ผู้ว่าตั้งจริงๆตั้งใจจะมีหญิงหนึ่งชายหนึ่งแต่ว่าเราธรรมชาติคู่ไงก็เลยมาชายคู่
แล้วต่อไป
มันก็ยังมีความแบบติดในใจว่า
ผู้หญิง
อีกน
อยากมีลูก
อยา
ะ
สาวอยากมีลูกสาวก็เลยถ้าลูกสาวเป็นคนเล็กก็น่าจะดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
กได้สาวน้อยมา
เออ
จะใช้แบบวิธีจ้าง
วิทยาศาสตร์เลยไหมอะวิธีที่ศาสตร์เผื่อจะได้
ใส่ไปเลยเป็นผู้หญิงเลย
ผู้หญิงเลย
ถ้าคนที่3ถ้าอยากได้ผู้หญิงก็น่าจะต้องวิทยาศาสตร์เพราะดูแววแล้วถ้าธรรมชาติน่าจะมาอีก
ใช้
เป็นสามหน่อแน่ๆใช่แต่ก็ยังไม่ได้แบบบอกว่าจะมีหรือไม่มีนะ
สามหนอ
อ่ะไปแก้แผนวางไว้
อย่างที่บอกว่าถ้าธุรกิจมันเป็นไปตามแผนแล้วมันแบบเฮ้ยมันดีนี่มันสามารถปลดอะไรหลายๆอย่างได้ก็มีอีก
โอเค
อืม
ก็ยังไม่ปิดแค่ปิดระบบ
อ่ะ
แค่เป็นระบบ
ชั่วคราว
ปิดระบบชั่วคราวแต่ยังเปิดขายของอยู่บ้าง
ชั่วคราว <laughs> ขายของอยู่บ้าน
ไม่ ได้ปิดแบบไม่รับลูกค้าเลยนะ
<laughs>
ก็ยังรับลูกค้า
ลูกค้าก็เข้าบ่อยอยู่ไหมคะ
ก็ต้องเป็นลูกค้าคนเดิมนั่นแหละค่ะเราไม่
เออ
เป็นลูกค้า VIP
สามารถ ใช่เขาเปิด member ตลอดชีวิตไปแล้ว
เออ
เราไม่สามารถรับแขกจรได้
รับแขกเรา
เออ
แล้ว
อ่ะถามเรื่องที่แบบลูกไม่ยอมไม่อุ้มเพราะว่าแต่งหน้าจำหน้าไม่ได้
จำนาไม่ได้
ก่อนหน้านี้
มันหายไปหรือยัง
แต่งหน้า
คนโตยังพอจำได้แต่คนเล็กวายุว่าเวลาถ้าเราไม่ได้อุ้มเขาตั้งแต่เช้าอ่ะวายุแม่จะไปทำงานแล้วนะลูกเหมือนเขาไม่ได้ยินเสียงเราแต่เช้าแล้วอยู่ดีมากับพี่เลี้ยงเลยลงจากรถมาแล้วแม่เป็นแบบอีกคนนึงแล้วอ่ะเขาก็จะแบบ
อืม ไข่
แล้วยิ่งพูดใส่คอนแทคแล้วสายสีตามันจะเปลี่ยนใช่ไหมล่ะเขามองเขาจะแบบ
อ่า
ไข่
ไม่ใช่ถึงแม้ว่าจะทำทุกวิถีทางก็ตามแต่ตอนนี้ได้แล้ว
<laughs> อ่
ชินแล้วแต่
ชินแล้ว
า
ปกติพี่เวลาเลี้ยงลูกหรืออะไรเงี้ยไม่ค่อยแต่งหน้าหรือครบองค์อะไรอย่างงี้
ไม่ก็แต่งหน้าหน้าสดไปเลย
ก็เวลาอยู่บ้านอ่ะเราก็พักหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย
หรอพี่ อ๋อ
อ่า ความรู้สึกลูกจำหน้าไม่ได้นี่เป็นไงคะ
ก็หน่อยนะอาย
เธอ
ไม่น้อยหรอ
ไม่ใช่มันก็ไม่ถึงกับน้อยหรอกแต่เรารู้ว่าลูกก็จำเราได้แหละเวลาเราอยู่บ้านอ่ะแต่แค่อายเขา
เออ
ดันมาจำไม่ได้วันที่โห
แต่ง <laughs> ได้สวย
คนเพียบเลย
ออกงาน
ทั้งตากล้องทั้งพี่แม่ตั๊กเงี้ยแม่
เหมือน
เออ
ตั๊กนั่งขำ
เหมือนลูกรู้งาน
เหมือนลูกเอาเราไปขาย
รู้งานก็จำไม่ได้
วันนั้นนะคนเล็กจำผู้ไม่ได้แต่วันนั้นนะทาราวิ่งไปหาแม่ตั๊กแล้วเรียกแม่แม่
อ้าว
แม่ตั๊กสิริพรนะแม่
โอ้ย
แม่ตั๊กขำแต่ตอนนี้ไม่มีปัญหานั้นแล้วค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะ
จำได้ละ
ใช้วิธีแก้ปัญหายังไงทำไมเขาถึงยอม
ใช้วิธีตอนก่อนจะออกจากบ้านนะคะ
อืม
คือจำได้ลูกรู้
แล้วรู้ว่าเขาจะต้องออกมาหาเราอ่ะเราจะต้องไปคลุกคลีกับเขาก่อน
อ๋
อ่
ใช่ให้เขาได้
อ
า
ยินเสียงหรือว่าวิดีโอคอลกันก่อนให้คุ้นๆแต่
อ่า
เออ
ตอนนี้ได้ละเขาก็เรียกแม่เรียกอะไรได้ละ
เออ
เป็นอยู่นานไหมคะ
วายุเป็นอยู่พักหนึ่งเพราะด้วยความที่เขายังแบบเด็กมากเงี้ยค่ะแล้วเราไม่ได้ให้เขากินนมเราสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเขาก็กินนมขวดเขาก็ไม่ได้แบบกลิ่นจากตัวเราละ
ค่ะ อืม
แล้วเวลามาทำงานแล้วก็แบบไม่ได้มีกลิ่นตัวเหมือนอยู่ที่บ้านอ่ะ
อืม
เขาก็จำไม่ได้แต่ตอนนี้โอเคแล้ว
อืม
ได้ละไม่อายเขาละ
น้องทารามือหายยัง
ทารามือหายแล้วตอนนี้ก็มีแผลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
<laughs>
ทาราเป็นวัยกำลังแบบโอ้ย
ไว้ซนนะคะ
เออ
กำลังมีคำพูดแปลกๆอ่ะ
เอออย่างเช่น
จำ
อย่างเช่นเวลาเราทำอะไรให้เขาอะเขามาทำอะไรให้เราเงี้ยขอบคุณนะทาราที่มาช่วยเหลือแม่
จดจำ
อ๋อ
ด้วยเราพูดนะเราพูดขอบคุณทาราที่มาช่วยเหลือแม่เขาบอกว่าด้วยความยินดี
ฉันต้องพูดอ๋อ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
หรือแบบอย่างล่าสุดเมื่อเช้าไปทำงานด้วยกันมาเขาก็บอกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันหยิบให้เธอเอง เราก็แบบ
อยู่ๆก็มาเจอกับฉัน
อยู่ดีก็มาเธอกับฉันเฉยว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมีคำแปลกๆแล้วก็เริ่มมีคำหลุดแบบบางทีดูการ์ตูนดูสื่ออาจจะมีคำแบบเฮ้ยอะไรวะเราก็จะแบบ
เออ
อ่า
วะไม่ได้
อ่า
วะไม่ได้นะลูกนิดๆหน่อยๆโอเค
โอเค
แม่หมุนทำไมอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อ
เอามือขึ้นแล้วหมดหัว
เขาบอกให้ทำเวลา
อ๋อ
ไอเสิร์ตหน่อยครับไอเสิร์ต
ไอเสิร์ตสวย
ได้ค่ะ